วันนี้มินชวนมาทำเมนูที่กำลังเป็นกระแสถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือแกงไตปลานั่นเองค่ะ และวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูมิชลินสตาร์ในแบบฉบับของตัวเอง ก่อนอื่นเลยเราจะต้มไตปลาทูนะคะ กับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มให้เดือดเลยค่ะ พวกสมุนไพรต่างๆที่ใส่ลงไปก็จะช่วยลดกลิ่นคาวให้กับไตปลาทูของเรา หลังจากนั้นกรองลงใส่ในน้ำเสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่พริกแกงไตปลาลงไป ถ้าใครชอบทานเผ็ดสามารถเพิ่มพริกตำลงไปได้ คนให้เครื่องแกงละลาย หลังจากนั้นมิ้นจะใส่เป็นหน่อไม้ต้มลงไป และผักสุกยากอย่างมะเขือเปราะ มะเขือพวง และมะเขือม่วงค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้มไปสักพักนะคะ เราก็จะใส่เป็นปลาดุกลงไป เพื่อนๆจะใส่เป็นปลาย่างหรือปลาชนิดอื่นก็ได้ค่ะ ตามด้วยหน่อเหลียง แกงไตปลาเป็นแกงพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่มีรสจัดและมีผักสมุนไพรเยอะ แล้ววันนี้มินจะเพิ่มความนุ่มหอมกลมกล่อมให้กับแกงไตปลาของเราด้วยกะทิอร่อยดี กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เชฟชุมพลแจ้งภัย เชฟมิชลินสตาร์สองดาว การันตีคุณภาพกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ขาวข้นหอมมันหลังจากแกงสุกดีนะคะ เราก็จะฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปเพิ่มความหอม ได้แกงไตปลากะทิใส่ปลาดุกที่มีความหอมข้นและก็มัน พร้อมเสิร์ฟให้ทั่วโลกรู้ว่าแกงไทยอร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลก และเราจะทานเมนูนี้คู่กับข้าวสวยเส้นขนมจีนและผักสดต่างๆ และถ้าใครอยากได้เมนูใหม่ๆจากเชฟชุมพล สามารถสแกนข้างกล่องกะทิอร่อยดี เพื่อทำเมนูมิชลินสตาร์ในแบบฉบับของตัวเอง มาร่วมทำอาหารอร่อยๆจากกะทิอร่อยดีกันนะคะ